สวัสดีครับทุกทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ แอท ลีกา แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันไปได้ที่ แอท ลีกา เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel นะครับทางช่องสถานีลูกหนังหรือว่าเซียนบอลตัวจริงนะครับเป็นเจ้าเดียวกันนะครับแนะนำนะครับฟุตบอลแนวทางการลงทุนวันนี้ในช่อง YouTube Channel นะครับเป็นทางด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับกำเยือนให้กับเชฟฟิลด์นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับหรือที่เราเรียกกันย่อๆว่าเชฟยูนั่นเองนะครับคู่นี้เตะเที่ยงคืนนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดบ้านของแมนยูนะครับ แมนยูนะครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับเตะไปแล้วสามสิบนัดมีสี่สิบหกแต้มนะครับส่วนเชฟยูเตะไปแล้วสามสิบนัดนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางมีสี่สิบสี่แต้มนะครับแหมอันดับใกล้กันแต้มก็ใกล้กันด้วยนะครับสองทีมนี้นะครับ ฟอร์มฟอร์มสี่นัดหลังสุดที่พบกันนะครับแมนยูชนะสองเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็เชฟยูเอาชนะได้หนึ่งครั้งนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับแมนยูชนะสามเสมอสองนะครับเชฟยูชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับในด้านความพร้อมของทีมวันนี้ทั้งสองทีมนะครับก็ค่อนข้างจะพร้อมอ้อไม่ใช่ครับแมนยู full team นะครับแต่ว่าเชฟยูทีมเยือนนั้นผู้รักษาประตูไม่ใช่ตัวหลักนะครับแล้วก็แกนหลักในแนวรับขาดไปคนหนึ่งนะครับทำให้วันนี้ทางด้านแมนยูนั้นค่อนข้างจะพร้อมกว่านะครับสถานการณ์เนี่ยทั้งสองทีมต้องการสามแต้มนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยอยู่อันดับห้านะครับยังลุ้นไปอยู่ยูฟ่าโควต้าไปไปโควต้ายูฟ่ายูโรปาลีกนะครับแล้วก็เชฟยูก็ลุ้นด้วยเช่นกันนะครับอันดับเจ็ดนะครับมีสี่สิบหกกับสี่สิบสี่นะครับวันนี้ถ้าใครเก็บสามแต้มได้ก็ค่อนข้างจะการันตียูฟ่าโคโลปายูโรปาลีกแล้วล่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสามแต้มนี้จะเป็นของใครนะครับแต่โดยส่วนตัวมองว่าวันนี้แมนยูเจ้าบ้านค่อนข้างจะเหนือกว่าพอสมควรนะครับนัดที่แล้วบุกไปเยือนสเปอร์ก็เสมอกันมานะครับเล่นเป็นเกมเยือนเสมอก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับหลังจากปิดโควิดไปเกือบสามเดือนนะครับกลับมาเล่นนัดแรกเสมอทีมใหญ่อย่างสเปอร์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับวันนี้กลับมาเล่นที่รังโอลด์แทรฟฟอร์ดบ้านของตัวเองในระบบแบบ full team นะครับนะลูกอมน่าจะเอาจริงนะครับแล้วก็ต้องการเก็บสามแต้มในบ้านนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของทีมให้ได้นะครับในขณะที่เชฟยูไนเต็ดนะครับเชฟยูนะครับเชฟยูเนี่ยจะเตะหลังโควิดมากกว่านัดหนึ่งเพราะเพราะว่าเล่นเล่นนัดตกค้างกับแอสตันวิลล่าด้วยนะครับแล้วก็นัดที่แล้วแพ้ให้กับนิวคาสเซิล สามศูนย์ นะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควรนะครับสำหรับเชฟยูนะครับทีมกลางตารางฟอร์มในบ้านจะค่อนข้างดีนะครับแต่ว่างานเยือนมีปัญหานะครับ กลับมาจากโควิดนะครับยานเยือนสองนัดก็ยังแพ้ยังไม่ชนะนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแล้วก็เสมอแบบยิงไม่ได้ด้วยนะครับดูทรงแล้ววันนี้มาเยือนแมนยูนะครับน่าจะมีปัญหาเดิมนั่นแหละนะครับแล้วก็แนวรับไม่อยู่ไม่ครบด้วยนะครับคิดว่าเจอกับแมนยูที่ยังกระหายสามแต้มแล้วก็ full team คิดว่าไม่น่าไม่น่ารอดนะครับน่าจะโดนนะครับราคาในการลงทุนนะครับเปิดมาเป็นแมนยูเป็นฝ่ายต่อเริ่มต่อครึ่งควบลูกนะครับหนึ่งลูกลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่า เล่นในบ้านกับแมนยูต่อราคานี้นะครับ สักหนึ่งลูกเต็มแล้วกันนะครับไม่มากไม่น้อยคิดว่าน่าจะทำได้นะครับไม่น่าแพ้แล้วก็ไม่น่าเสมอด้วยน่าจะชนะแต่อยู่ที่ว่าจะชนะเกินราคาต่อไหมนะครับเม็ดเดียวก็ยกนะครับสองเม็ดก็กินเต็มนะครับฝากไว้พิจารณาประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับกด Subscribe คือกดกระดิ่งนะครับกดติดตามนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปมันจะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกันนะครับก่อนจากกันนะครับขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ แอท ลีกาเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ แอท ลีกาเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ หรือกดคลิกที่ลิงก์กันด้านล่างก็ได้นะครับผมทำลิงก์ให้แล้วนะครับสรุปนะครับขอต่อแมนยูที่ลูกหนึ่งนะครับเล่นในบ้านนะครับคิดว่าน่าจะชนะไม่น่าแพ้นะครับไม่น่าเสมอด้วยนะครับก็รอลุ้นเอาว่าจะกินเต็มไหมเท่านั้นเองนะครับสกอร์ที่คาดคาดว่ามันอยู่ในบ้านเปิดบ้านไล่ต้อนไป สองศูนย์ หรือ สามหนึ่ง ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบถ้าใช่กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ การลงทุนนะครับทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรก็พิจารณาให้ดีนะครับลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้คลิปนี้ยังไงฝากไว้ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ